นิยายรักเรื่อง เมียบำเรอสัญญาสวาทแต่งโดยตา Anutta ตอนที่15สีหน้าปลาบปลื้ม ตื้นตัน ตื่นเต้นของป้าปีบที่จับจ้องมองเธอ ทำให้พลอยใส รู้สึกกระดากเขินอาย จนแทบอยากจะเลิกทำตัวเป็นแม่ศรีเรือน นับจากขอพบป้าปีบเพื่อบอกว่าเธอจะขอเป็นคนทำอาหารมื้อเย็นของวันนี้เอง แม่บ้านสูงวัยจึงรีบกระวีกระวาดพาคุณพลอยของเธอไปที่ห้องครัวทันที ส่วนใหญ่คุณผู้ชายเธอก็ทานง่าย อย่างที่คุณพลอยเห็นนั่นล่ะค่ะ อีกอย่างป้าก็ทำเท่าที่จะทำได้ ป้าปีบบอก พลางมองอาหารที่ถูกจัดแยกประเภทสำรับไว้อย่างชื่นชม คุณหนูของป้าช่างหาแม่บ้านแม่เรือนมาได้ดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพลอยลองทำก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องกินอะไรซ้ำๆน่าเบื่อแย่เลย เธอแอบคิดถึงรายได้ที่จะช่วยเขาประหยัด หากเธอจะทำอย่างที่เธอเคยทำ อย่างที่เคยเรียนรู้จากคุณย่าเพชรของเธอ ป้าปีบจึงมองเธอด้วย ความปลาบปลื้มมากกว่าที่เคยมอง เมื่อเธอ ค่อยๆเริ่มลิสต์รายการอาหารแต่ละวันที่เธอจะทำเผื่อทุกๆคนและคอยกำกับทุกเมนู ลงมือจัดการด้วยตัวเอง พร้อมทำหน้าที่ของภรรยาของเธออย่างเต็มที่ โดยมีป้าปีบคอยเป็นลูกมือ มือเล็กๆที่พร้อมจะลงมือเพื่อสิ่งที่พฤกษ์ร้องขอให้เธอทำ หลังจากงานวุ่นวายที่บ้านคุณย่าจบสิ้นลงเสียที ดวงตาคมเข้มมองแม่บ้านสูงวัย อย่างไม่ชอบใจนัก หลังจากลงจากรถที่เขาใช้อยู่ประจำ แล้วไม่เห็นว่าแม่ศรีภรรยาของเขามารอต้อนรับ ทั้งที่เขาขอร้องให้เธอทำหน้าที่ภรรยาที่แสนดีให้กับเขา คุณพลอยเธอขึ้นไปอาบน้ำค่ะ เธอเพิ่งทำอาหารเสร็จเมื่อครู่นี้นี่เอง ป้าปีบตอบอย่างรู้ทัน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ชายหนุ่มรีบปฏิเสธ แต่ดวงตาที่เจิดจ้าด้วยอารมณ์กรุ่นโกรธ แปรเปลี่ยนเป็นอ่อนแสงลง พร้อมท่าทีผ่อนคลาย เดินตรงเข้าบ้านไปชั้นสอง โดยมีเสียงฮัมเพลงเบาๆ ชวนให้ป้าปีบยิ้มกว้างกว่าเดิมหลายเท่าตัว สองขายาวๆพาเขาตรงไปยังส่วนแต่งตัว เมื่อส่วนที่ ตรงส่วนที่นอนไม่มีเงาของหญิงสาว มือหนาจึงค่อยๆดันประตูที่เปิดแง้มไว้จนกระทั่งเห็นว่าคนที่เขาตามหากำลังสวมใส่เสื้อผ้า ภาพตรงหน้าทำให้เขาขาแข้งไม่อาจขยับหรือละสายตาไปจากเธอได้ อกอิ่มที่ชูชัน เรียวขาขาวเนียนที่เคยได้สัมผัส ส่วนของความเป็นหญิงที่เขาขอให้เธอแว็กซ์เพื่อเขา กระตุ้นให้เขาต้องตกอยู่ในภวังค์ แม้จะเคยเห็น เคยสัมผัสแทบทุกคืน แต่ยามนี้ที่เธอเปิดเปลือยอย่างอิสระ โดยไม่รู้ว่ามีคนแอบมอง ก็กระตุ้นอารมณ์ได้ดีเหลือเกิน สาวน้อยค่อยๆสวมเสื้อยืด พอดีตัวกับกระโปรงสีอ่อน พาให้ร่างเล็กยังดูเหมือนเธอยังเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยดี หญิงสาวหันไปหันมายิ้มให้กับกระจก จึงเห็นสามีของตนเองแอบยืนมองเธอแบบที่เธอจำได้ดีว่ามันคือแววตาของเสือหิวที่จ้องมองเธอราวกับจะกลืนกินทุกคืนทุกวัน อุ๊ย อพฤกษ์กลับมาแล้วเหรอคะ เสียงครางตอบแอบลอบมองแก้มสีชมพูที่แดงระเรื่อเมื่อเขาเดินเข้าใกล้เธอเหมือนคนละเมอ ป้าปีบบอกฉันว่าวันนี้เธอลงครัวเอง เหมือนคนพูดจะเสียงแหบเครือลงเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะตอบรับ ยืนมองเสือที่ย่องเข้าหาเธอทีละก้าว ค่ะ อุ๊ย สาวน้อยสะดุ้งเมื่อเขารวบเอาเอวเล็กเข้าหาร่างใหญ่ นึกโทษตัวเองที่ดันลืมล็อกประตูส่วนห้องแต่งตัว จนกระทั่งเขาก้มลงมาหาเธอ มือเล็กทาบลงที่อกแกร่ง เมื่อเขาก้มลงมาประทับจุมพิตบางเบา ก่อนจะค่อยๆแทะเล็มความหวานจากริมฝีปากอิ่ม สีชมพูระเรื่อ สาวน้อยผวา เมื่อเขาชักจะมือไม้อยู่ไม่สุข ปกติอพฤกษ์ไม่ค่อยเรียกร้อง นอกเวลา แต่วันนี้เขาคงทนความร้อนรนไม่ไหว เมื่อเมียของเขาช่างงดงามเหลือเกิน อพฤกษ์อย่าค่ะ ดูเหมือนคำห้ามของเธอ จะดูแปลกและแปร่งเช่นกัน เพราะมันเริ่ม บิดตัวไปกับสัมผัสอันร้อนรุ่ม เมียของฉันทั้งหอมทั้งหวาน เขาชมก่อนจะดันตัวเธอจนชิดกำแพง แทรกมือหนาล้วงความลับที่หายเข้าไปในกระโปรงสีอ่อน กระทั่งริมฝีปากของเธอเม้มแน่น เมื่อนิ้วแกร่งแทรกผ่านเนื้อผ้าบาง เขาชอบความรู้สึกราวกับเนื้ออ่อนๆของเด็กทารกก่อนที่เธอจะถูกเขายกตัวขึ้นหลังที่เธอ ทั้งที่เธอยังอยู่ในท่านั้น ตาโตจ้องตาสีเข้มเขม็งด้วยความตระหนก ผ้าชิ้นบางลงไปอยู่ที่ข้อเท้าแค่พริบตาเดียวเขาก็พร้อมเข้าถ้ำเสือมันร้อนแรงและเธอก็ตอบรับได้ไม่ยากเหมือนไฟที่พร้อมร้อนระอุอยู่ก่อนแล้ว เสียงเขาคำรามด้วยความพอใจเมื่อเธอตวัดแขนรัดลำคอแกร่ง เธอแอ่นหน้าท้องเข้าหาเขา คร่ำครวญเมื่อเขาบุกถ้ำเสือได้ลึกถึงใจ ทั้งที่รู้อยู่ว่ามันถึงเวลาอาหารแล้วแต่เพราะอะไรมันก็ง่ายไปหมดบวกกับภาพเร้าใจที่ปลุกเสือให้ตื่นตัว พละกำลังของเสือร้ายทำให้หนูตัวเล็กอย่างเธอแทบจะอดรนทนไม่ไหว เขาพาเธอไปพบกับความสุขจากห้องแต่งตัวออกมาที่เตียงกว้าง พายุอารมณ์ที่ยิ่งทวีขึ้นมันทำให้เธอแทบคลั่งกับพายุร้ายไม่ช้าไม่นานเลย เธอกับเขาก็ไปพบกับสายรุ้งที่แสนอัศจรรย์เสียเวลาไปเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะลงมากินข้าวเย็นสายตาที่แอบสื่อถึงกันยิ่งทำให้ป้าปีบได้แต่แอบลอบมองหนุ่มสาวด้วยความสุข แม้ว่าพลอยใสจะอดรู้สึกไม่ได้ว่าทั้งเขาและเธอกับสิ่งที่ตอบรับกันมันแค่เต็มไปด้วยความใคร่ไม่เคยมีความรักแต่ด้วยวัยที่แตกต่างและวุฒิภาวะของพฤกษ์เขาทำแต่งานทุกอย่างที่เขาทำเหมือนคนโตที่ใช้ความสุขุมมากกว่าเธอมาก ที่มีแต่ความเป็นเด็กและการเรียนรู้เรื่องรักแต่ทว่าเขาไม่เคยมอบให้นอกจากจะสอนให้เธอรู้จักเรียนรู้และตอบรับความต้องการของเขา อีก2 วันมีงานแต่งงานของคนรู้จักเขาเชิญฉันกับเธอไปด้วย พฤกษ์บอกกับเธอตอนที่กำลังละเลียดอาหารรสเลิศที่เขาติดใจจนบอกต่อ ฮะ อีก2 วัน เขาพยักหน้า <coughs> ขออภัยค่ะ เขามาเป็นแขกงานแต่งของเราตอนนี้ลูกเขาแต่งงานเขาก็เชิญเราบ้างไม่เห็นแปลกตรงไหน เหตุผลของเขาฟังแล้วก็ไม่น่าจะเถียงได้ แต่พลอยใสก็อยากจะบอกเหตุผลของเธอบ้างเช่นกัน คุณไม่พร้อม ยังไม่ได้เตรียมอะไร แค่2 วันเองนะ จะเรียกบริการเจนัทเหมือนทุกครั้ง เสือก็จะขย้ำเธออีกนะสิ จะปฏิเสธก็ไม่ได้ เป็นลูกหนี้เขาเนี่ย มันลำบากใจโดยแท้ พลอยใสได้แต่คร่ำครวญในใจ ชุดราตรีผ้าเนื้อบางสีชมพูอ่อน ส่งให้หญิงสาวที่สวมใส่ดูอ่อนหวานบอบบางน่าทะนุถนอมยิ่งขึ้นอีก ดวงตาสีเข้มฉายประกาย คล้ายพอใจวูบ ก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ใครจะสังเกตเห็น ขอบใจมากคุณไปพักเถอะ พลึกพยักหน้าให้หญิงสาว หนึ่งในผู้ช่วยเลขานุการของเขาที่ได้รับมอบหมายให้ช่วยคุณผู้หญิงแต่งตัว พลอยใสหน้ามุ่ยปากยื่น เธอไม่อยากอยู่ตามลำพังกับเขาในห้องทำงานอันเงียบเชียบนี้ดอก ความเคร่งขรึมของห้องยังคงข่มขวัญเธอได้เหมือนคราวแรกที่เธอย่างก้าวเข้ามาขอยืมเงิน งานเริ่มกี่โมงหรอคะ นี่เพิ่งจะบ่าย 3เองนะคะ พลอยใสถามเจ้าของห้องที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารไม่สนใจเธอทั้งที่ลากเธอออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้าเองแท้ๆ ไปนั่งก่อน ฉันมีเอกสารต้องจัดการให้เสร็จไม่เกินชั่วโมง เราก็จะได้ไปงานกัน จะเอากาแฟ น้ำชาหรืออะไรรองท้องก็บอกผู้ช่วยฉันได้ พลึกบอกเสียงเข้ม ข่มให้ขวัญของเธอฝ่อลงไปอีก แก้มนวลที่มีสีระเรื่อเดินทำปากขมุบขมิบไปยังเก้าอี้ยาวสำหรับต้อนรับแขกที่ครั้งหนึ่งเธอเคยนั่งมาแล้ว ถ้าแอร์เย็นไปก็เอาเสื้อคลุม เอาไว้ก่อนก็ได้นะ เขาบอกแล้วลุกขึ้นเดินไปหยิบเสื้อสูทของตนเองยื่นให้พลอยใส ขอบคุณค่ะ ร่างบางรีบรับเสื้อสูทตัวใหญ่ของเขามาสวม เดินไปนั่งเก้าอี้ เพื่อรอสามีอย่างสงบ โดยไม่ได้รับรู้ถึงสายตาที่บ่งบอกความพอใจที่เห็นเธอสวมสูทของเขาอยู่ไม่น้อย หลังจากนั่งรอ นั่งเล่น เปิดหนังสือนิตยสารทางธุรกิจบนโต๊ะเป็นชั่วโมงชั่วโมง สัปหงกไปก็หลายครั้ง ร่างสูงที่นั่งหลังโต๊ะทำงานก็ปิดแฟ้มเอกสารลุกขึ้นเดินไปยังส่วนห้องพักส่วนตัวที่พลอยใสใช้เปลี่ยนชุดอยู่ครู่ใหญ่ ร่างสูงกลับออกมาอีกครั้งในสูทสีอ่อน ในมือมีเนคไทสีเดียวกับชุดที่พลอยใสใส่ ผูกเนคไทเป็นไหม พลอยใสไม่ได้ตอบ แต่ขยับตัวปิดหนังสือ ลุกขึ้นยืนแล้วดึงเนคไทเส้นนั้นมาไว้ในมือ พร้อมกับพยายามเขย่งตัวเพื่อตวัดเนคไทรอบพันคอของเขา อาพฤกษ์ นั่งลงได้ไหมคะ หลังจากพยายามยืนบนปลายเท้าตนเองเพื่อผูกเนคไทให้กับสามีที่ไม่คิดจะช่วยเธอด้วยการย่อตัวลงมาแม้แต่น้อย เธอจึงตัดสินใจขอร้องเขาซะเอง พฤกษ์หลุบตาลงมองคนตัวเล็กกว่า จึงได้เห็นว่าชุดที่ปกปิดเรือนร่างของเธอนั้นมิอาจอำพรางสัดส่วนของวัยสาวเลย ร่างสูงจึงทำเพียงถอนใจก่อนจะนั่งลง อาการถอนใจพร้อมส่ายหน้าคล้ายละอาใจของเขาทำให้พลอยใสแอบขยุ้มเนคไทในมืออย่างไม่พอใจ แอบคิดว่าเขาไม่พอใจอะไรเธออีกล่ะ ทั้งที่เขาขอให้เธอผูกเนคไทให้แท้ๆ แค่นั่งให้ผูกดีๆ แค่นี้ทำไมต้องโกรธด้วย แต่ถึงกระนั้นปากยื่นๆก็ทำให้เขาเห็นท่าทีอาการของเมียตัวน้อยของเขา แต่ไม่นานการผูกเนคไทก็เสร็จสิ้นลง ผลงานของเธอออกมาได้ผลดี เรียบร้อยค่ะ มันเนียบกริบ จนสาวน้อยเผลอยิ้มหวานออกมายิ้มลืมตัว ทำให้คนตัวโตพลอยถูกอกถูกใจกับรอยยิ้มนั้น ฝีมือดี นี่นะ มารับรางวัลก่อน ไม่ทันจะถามว่ารางวัลคืออะไร ร่างบางก็ถูกรวบเข้าไว้ในอ้อมแขน วันนี้เธอแต่งตัวสวยมาก เสียงชมซึ่งซึ่งหน้า ทำให้ร่างที่ทำท่าจะผลักไสจึงชะงักค้าง ถึงอย่างไรคำชมของเขาก็ทำให้เธอชื่นใจขึ้นมาได้บ้าง ใบหน้าอันหล่อเหลาค่อยๆก้มลงมา พลอยใส ละล้าละลัง ไม่รู้ทำอย่างไรสุดท้าย กลายเป็นเปิดปากรับจุมพิตแสนหวานอย่างดูดดื่ม เนิ่นนาน จนเขา และเธอแทบลืมหายใจ พลึกถอนจูบอย่างอ้อยอิง สบตาคู่หวานอย่างพึงพอใจ เผลอมองจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเข้มดุนั้น หากในนาทีนี้เขาเอ่ยปากบอกรักเธอสักคำ เธอคงยินดีมอบกายถวายชีวิตให้เขาอย่างสุดจิตสุดใจ แต่ นั่นมันคงเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆกระมัง อย่าลืมสิพลอยใส เขา กับเรามันแค่ เป็นลูกหนี้ของเขาเท่านั้นนะ คำที่คอยตอกย้ำที่ทำให้ตัวเองช้ำใจ ยังคงแว่วอยู่ในโสตประสาทของเธออยู่เสมอ พลอยใสแน่ใจว่าหากเธอไม่ได้อยู่ในฐานะของภรรยาอาพฤกษ์ เธอคงไม่ได้นั่งโต๊ะ VIP แบบนี้ ที่นั่งของเธอน่าจะเป็นมุมอับๆของงาน ไม่สิ เธอจะไม่มีชื่ออยู่ในแขกของงานแต่งงานนี้ซะด้วยซ้ำไป เดี๋ยวงานก็เลิกแล้ว คนตัวโตก้มลงกระซิบข้างหูของเธอ ความนิ่งเงียบพร้อมรอยยิ้มเหนื่อยของเธอตั้งแต่ เข้ามานั่งในงาน เขาคาดเดาว่าเธอน่าจะไม่ค่อยชอบงานเลี้ยงเช่นนี้เหมือนๆกันกับเขา แต่ด้วยหน้าที่หากเป็นงานที่ยากจะเลี่ยงจริงๆ เขาก็จำเป็นต้องมา <coughs> อดทนสักนิดเถอะ เดี๋ยวก็กลับไปหาอะไรๆ สนุกๆที่บ้านทำแล้ว เขาพูดเป็นเชิงล้อเลียน พลอยใสจึงพอจะยิ้มออกมาได้บ้าง เพราะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจเธอเลย พิธีกรในงานดำเนินงานไปเรื่อยๆ จนถึงเวลากล่าวคำอวยพรโดยประธาน ที่บ่าวสาวเชิญไว้ จู่ๆก็มีหญิงสาวในชุดสีแดงสดคนหนึ่งก็โฉบเข้ามา ยืนคั่นระหว่างพลึกและพลอยใส ดันให้ร่างบางขยับหนีอย่างงงๆ และไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น จนกระทั่งเห็นสีหน้า สายตา และการเกาะเกี่ยวแขนแข็งแรงของสามีของเธอ อะไรกันเนี่ย แม่นี่มันกิ๊ก คนรัก แฟนเก่า หรือจะเป็นใคร แต่แน่นอนว่าต้องเป็นไฮโซระดับเกรด A+ แน่ๆ มิฉะนั้นคงไม่ได้เดินเข้ามาในงานนี้อย่างเฉิดฉาย ด้วยเดรสราคาแพงจากแบรนด์ต่างชาติ และด้วยกิริยาที่แสดงออกมาบ่งบอกได้ชัดว่าคุณเธอคือนางร้าย พลึกคะ มางานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ร่างโปร่งบางกับ ราวกับนางแบบ ถามชายหนุ่มเสียงหวาน ทั้งยังเรียกชื่อเขาอย่างสนิทสนม พลางขยับกายคล้ายจะเบียดร่างสูงของสามีของเธอ ทว่าพลึกกลับเบียดกลับให้ร่างนั้นขยับถอยหนีก่อนยกมือขึ้นโอบเอวบอบบางของพลอยใสเข้ามากระชับแน่นจนดูเหมือนภรรยาที่กำลังอิงแอบสามีอยู่ คุณดามาคนเดียวหรือครับ พลึกถามอีกฝ่าย ทว่าคุณดาที่เขาเรียกไม่ได้สนใจฟัง ด้วยดวงตาที่ตกแต่งให้ดูเฉียบคม จับจ้องเอาเรื่องกับหญิงในอ้อมแขนของเขาเสียแทน พลึกคะ ผมว่าเรามาร่วมอวยพรและแสดงความยินดีกับบ่าวสาวกันก่อนดีกว่า อย่าให้งานมงคลของเขาต้องเสียหายเลยนะ เขาตัดบทเสียงห้วน ด้วยเพราะรับรู้ว่ามีสายตาหลายคู่จับจ้องรอชมละครนอกจออยู่ ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ แต่จำต้องเก็บความคับแค้นเอาไว้ก่อน เพียงไม่นาน พลึกก็พาพลอยใสออกมาลาเจ้าภาพของงาน แต่ในจังหวะนั้นนั่นเองที่คุณดาที่เขาเรียก ก็ยังพยายามแทรกตัวเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ทั้งยังเกาะแขนของเขาไม่ยอมปล่อย ดาแค่ไปเรียนที่อังกฤษไม่กี่เดือน คุณถึงกับหนีไปแต่งงานเลยเหรอคะ ช่างเป็นคำถามที่มั่นใจในตัวเองสุดๆ พลอยใสได้แต่ถอนใจ นึกหมั่นไส้ เพราะพอจะเดาออกถึงสถานะของคนทั้งคู่ จึงพยายามจะดึงมือของเขาออกตั้งแต่ ตั้งใจว่าจะปล่อยให้เขาคุยกับอดีตคู่รักของเขา แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยมือของเธอ ซ้ำยังกระชับมือของเขาที่โอบเธอให้แน่นขึ้นกว่าเดิม ในฐานะของสามี เขารู้ดีว่าพลอยใสคงไม่สู้รบปรบมือกับใคร แต่ควรเป็นเขา สามีของเธอที่ควรจะปกป้องเธอ เพราะเขาไม่ได้มองว่าเธอคือลูกหนี้ แต่เขาอยากให้เธอมั่นใจว่าเขาผู้เป็นสามีจะต้องทำหน้าที่ปกป้องภรรยาของเขา ไม่ให้ใครก็ตามมารังแกเธอได้ แม้ปัญหานั้นมันจะเกิดขึ้นเพราะตัวของเขาหรือเธอเองจบแล้วนะคะ เมียบำเรอสัญญาสวาท ขออภัยที่เสียงแหบนะคะ ตาไม่ค่อยสบายเนอะ ตาก็เลยอาจจะมีอาการเสียงแหบอยู่บ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ ตาอ่านผิดอยู่บ้างนะคะ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าจะมีใครที่ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ก็พยายามตั้งสติแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็เรื่องเงอะงะมันเป็นเรื่องของตานะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆดีกว่า ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือตาเรื่องรายได้นะคะ รายได้ของตามาจากไหน ก็มาจากที่คุณไม่ต้องกดข้ามผ่านนั่นแหละค่ะนั่นคือรายได้ของตานะ ถ้ามีใครตอบให้ตาได้ก็ช่วยตอบให้ตาหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นกฎค่ะตาเข้าไป กดให้ไม่ได้นะคะได้แต่ขอบคุณนะคะ เนาะ ตาขอบคุณนะคะขอบคุณขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะขอให้ มีบุญมีบารมียามที่คุณขัดสนนะคะขอให้มีคนช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ ขออภัยที่เมื่อวานนี้ตาม ลงคลิปได้แค่2คลิปเนาะเพราะว่าตาไม่มีแรงลุกนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ เหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยค่ะทำไหนจะทำบ้านอีกเนาะแล้วก็ ไหนจะ ศาสตร์จีนเนาะ ทำบ้านนี่หมายถึงซ่อมแซมบ้านนะคะ เนาะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ตานะคะถ้าชอบคลิปนี้นะถ้าเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งทำความรู้จักก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้จักตานะคะก็ชมวิดีโอต่อจากนี้ได้เลยนะส่วนตอนนี้ตาไม่พูดเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตาจะอ่านตอนต่อไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะในตัวของตาเองนะคะตามี1สมองนะคะมี2มือมีปากกาและกระดาษนะคะเสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะใน1วันตาอาจจะลงถึง 1-3 ตอนนะคะก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะแต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะทำความรู้จักกันก่อนนะคะก่อนจะว่าอะไรกรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะสัญลักษณ์ไลค์นะคะเข้าไปในนั้นนะคะหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะเลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ